เอาละครับ กลับมาอยู่ใน All Star Tower Defense ในคลิปที่ สี่ ของวันนี้แล้ว ซึ่งคาดว่านี่จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะ เอ่อ รอบนี้ หก ดาวเป็นตัวละครจากเฟรด ตัวละครตัวนี้ชื่อว่าเอมิยะชิโร่เป็นพระเอกของเรื่อง โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยแค่มองก็รู้แล้วว่าเป็นตัวละคร Infinity เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น เลยนะ นี่แค่ค่าลงนะเนี่ย โดยเลเวลหนึ่งของเขาเนี่ย damage ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่น ระยะอยู่ที่ สามสิบ ส่วนวินาทีในการโจมตีของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้า วินาที สำหรับวงการโจมตีของเขาเนี่ยเป็น Circle เอ โอ อี ส่วนแอนิเมชันแรกของเขาเนี่ยจะเป็นการปาดาบเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปฟัน พออัพเข้าถึงขั้นที่สามเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเปลี่ยนแอนิเมชัน โดยแอนิเมชันจะเป็นการเอาดาบใหญ่ออกมาฟัน แล้วก็วงการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็น Circle เอ โอ อี และเขาก็จะเพิ่มระยะการโจมตีของเขา สิบสอง หน่วย แล้วพออัพเข้าถึงขั้นที่แปดเนี่ยหรือคือขั้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วก็เปลี่ยนวงการโจมตีด้วย วงการโจมตีของเขาจะเปลี่ยนเป็นจาก Circle เนี่ยเปลี่ยนเป็น Full เอ โอ อี ส่วนระยะของเขาเนี่ยจาก สี่สิบสอง ก็จะกลายเป็น เก้าสิบสอง วินาทีในการโจมตีของเขาเนี่ยจาก ห้า แล้วก็จะกลายเป็น สิบ ส่วน damage ของเขาก็จะกลายเป็น เจ็ดแสนสองหมื่น แอนิเมชันของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นการเสกดาบออกมาโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในวง และตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มี skill กดด้วย โดย skill กดของเขาเนี่ยจะเป็นการเรียก saber ออกมา แล้วก็มอนทุกตัวในแบบเนี่ยจะติด stun เลย ส่วน damage พื้นฐานของตัวละครตัวนี้ในเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย damage ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ถ้า buff เออร์วินเนี่ย damage ของเขาก็อยู่ที่ สี่ล้านหก ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครเอมิยะชิโร่ ส่วนตัวผมคิดว่าตัวละครที่มาในอัปเดตเนี่ย ตัวละครตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดแล้ว